รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะรายการที่อยู่กับท่านผู้ชมมาตลอดระยะเวลา10 กว่าปีและเรายังคงตั้งมั่นค่ะว่าเราจะอยู่แบบนี้ให้ท่านผู้ชมนั้นได้เป็นที่ที่สำหรับสามารถที่จะสื่อสารกับเราได้สื่อสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
เจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ 15 เมษายน แล้วก็เป็นวันเถลิงศก เราทำ13มหาสงกรานต์13 14 15 วันที่ 15 ก็เป็นวันเถลิงศก พระภาพก็ขออำนวยพร ให้ญาติโยมทั้งหลาย ประสบแต่ความผาสุกสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลอเนกสุภผลลาภยศสถาพร ในเทศกาลมหาสงกรานต์นี้ทุกท่านทุกคน ท่านทั้งหลายวันมหาสงกรานต์เนี่ย เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยด้วย เป็นวันครอบครัวด้วย เป็นวันผู้สูงอายุด้วย วันนี้ ที่มาข้าพุทธเจ้าสอนนะได้จัดงานไปแล้วผ่านมาแล้ววันที่13 14ผ่านมาแล้ว2วันวันนี้เป็นวันที่3แล้วก็จะมีต่อไป2วันคือพรุ่งนี้16วันอาทิตย์ แล้วก็ชดเชยวันที่17อีกวันหนึ่งก็ยังมีงานอีก2วัน ปรากฏว่าญาติโยมมากันเป็นจำนวนมากนาโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีญาติโยมมาไหว้พระขอพรกันมา ทำบุญสุนทานกันมากมากมายน่าชื่นใจ น่าชื่นใจเป็นอย่างยิ่งก็เหลือเวลาอีก2วันก็จะ หมดงานสงกรานต์วันนี้15แล้วนะพรุ่งนี้ยังวัน16มีมะรืนนี้17ยังมี2วันด้วยกัน ห้ามพลาดจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งท่านเรียกวันครอบครัว วันครอบครัวเนี่ยหมายความว่าครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ เราต้องรู้รักสามัคคีตามคำสั่งคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัว รัชกาลที่9หรือเรียกว่าพ่อหลวง ท่านทรงสอนว่าให้ทุกคนรู้รักสามัคคี พระองค์ทรงได้ยกสังหวัตถุธรรมมาเป็นเครื่องเตือนใจชาวตกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ว่าการอยู่ร่วมกันนั้นต้องยึดหลักปฏิบัติในสังหวัตถุธรรม4ประการด้วยกัน4ประการนี้ท่านทั้งหลายการอยู่ร่วมกันด้วยความสันติสุขด้วยความผาสุก 1. การให้ทาน การให้ทานการให้สิ่งของกันการปันกินการแบ่งของแบ่งปันสิ่งของกินของใช้กันเนี้ย เรียกว่าเป็นการให้ผู้สูงกว่าเป็นการบูชาพระคุณท่าน ให้ผู้เสมอกันถือว่าเป็นการเกื้อกูลกัน ให้คนที่ต่ำกว่าถือเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ ข้อที่สองปิยวาจาต้องเจรจาด้วยความอ่อนหวานพูดจาไพเราะพูดให้เขาเชื่อพูดให้เขาชอบและพูดให้เขาเชื่อพูดให้เขาเชื่อพูดให้เขาชอบและพูดให้เขาช่วย จึงเรียกว่าปิยวาจา สามอัตถจริยา ทำยังไงให้เกิดประโยชน์ในสังคม การอยู่ร่วมกันต้องเสียสละ เรียกว่าตอบแทนคุณแผ่นดิน และที่ข้อสุดท้ายคืออัตถจริยา คืออัตมนัตตาเนี่ยธรรมนัตตาคือประพฤติตนประตนให้เสมอต้นเสมอปลาย ไม่สูงเกินไปนักไม่ต่ำเกินไปนักรู้จักกาลเทศะอย่างนี้เรียกว่าสหวัตถุธรรมสี่ประการนั่นเอง ท่านทั้งหลาย งานวันมหาสงกรานต์ 13 ถึง 17 เม.ย.พุทธยานมาฆบูชานุสรณ์ นี่เหลือเวลาอีก2 วันก็ขอเชิญเจริญพร ไปไหว้พระขอพร ไปไหว้พระรูปองค์ใหญ่หน้าตัก9 เมตรพระเจ้าจำนวนถึง 1,210 องค์พระเจ้า12 ราศีประจำปีเกิดและไปวัดอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรพระพุทธเจ้ามหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงคุณประเสริฐโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
วันที่ 13 ถึง 17 เม.ย. 2566 นี้ ขอเชิญท่านสาธุชน ร่วมงานเทศกาลมหาสงกรานต์ ณ พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เชิญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปิดทองสรงน้ำพระพุทธรูป พระธาตุ12 ราศีประจำปีเกิด พระประจำวัน น้อมนำความเป็นสิริมงคลสู่ชีวิต ต้อนรับศักราชใหม่ในเทศกาลมหาสงกรานต์ วันที่ 13 ถึง 17 เม.ย. 2566 ณ พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยพร้อมเพรียงกัน
เป็นประจำค่ะในทุกครั้งที่ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสรับชมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ให้คอมเมนต์พูดคุยกันค่ะว่าสามารถที่จะเดินทางตามรอยที่รายการของเรานั้นเดินทางไปตามวัดต่างๆได้หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะมีความสุขในวันหยุดนะคะแล้วก็การเดินทางนั้นขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยรัตมณีกังวานไกลและรายการนั้นลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ